สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับช่องขายเดีย podcast podcast เพื่อการพัฒนาความคิดพิชิตเป้าหมายที่คุณต้องการค่ะ วันนี้ค่ะ มีเรื่องจะเล่าให้ฟังค่ะ ซึ่งเรื่องเล่านี้นะคะ มาจากหนังสือพลังแห่งความไม่รู้ ซึ่งไอเดียก็ไม่รู้ว่าคุณผู้ฟังเคยได้ยินได้ฟังเรื่องราวเหล่านี้มาบ้างแล้วหรือยังนะคะ แต่ยังไงก็ลองมาฟังกันดูค่ะไอเดียว่ามันก็เป็นเรื่องที่แปลกดีและน่าสนใจพอสมควรค่ะ เอากี่เรื่องดีคะ ไอเดียว่าสัก สามสี่ เรื่องแล้วกันนะคะ ไปฟังเรื่องแรกกันค่ะ เรื่องแรกนะคะ เป็นเรื่องเกี่ยวกับภาพวาดค่ะ ซึ่งภายในหนังสือเนี่ย หัวข้อมันก็คือ ยิ่งหายากยิ่งอยากได้ค่ะ จริงๆเรื่องราวมันก็เป็นแบบนี้ค่ะว่า มีเศรษฐีท่านหนึ่งค่ะ เขาเนี่ยก็ไปจ้างจิตรกรมาวาดภาพค่ะ ซึ่งเขาก็วาดภาพของภรรยาของเศรษฐีท่านนี้แหละค่ะ แต่ต่อมาเนี่ยอ่ะหลังจากนั้นเรื่องราวก็ผ่านมา สามร้อย ปี หรือตอนนี้กี่ร้อยปีแล้วก็ไม่รู้ สามร้อย ปีมั้งคะ รูปภาพที่เป็นภาพวาดของภรรยาเศรษฐีท่านนั้นค่ะ ก็ได้ไปอยู่ในพิพิธภัณฑ์ลูฟร์ของปารีสค่ะซึ่งรูปภาพนี้ก็ไม่ได้เป็นภาพที่ใหญ่โตอะไรมากมาย เป็นภาพที่ไม่มีใครให้ความสนใจหรือให้ความสำคัญด้วยซ้ำค่ะ มีอยู่วันนึงค่ะ ก็มีโจรเนี่ยก็อยากจะไปขโมยรูปภาพในพิพิธภัณฑ์ แต่เขาก็อยากเลือกรูปภาพที่ไม่มีใครสนใจ เพราะว่าจะได้ไม่ถูกจับได้ใช่ไหมคะ เขาก็เลยเลือกที่จะขโมยรูปภาพผู้หญิงคนนี้ไปค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ก็มีคนตาดีค่ะก็นึกขึ้นมาได้ว่า เฮ้ย มันเคยมีรูปภาพอยู่ตรงนี้นะ แต่มันหายไปไหน ก็คิดว่า เออ พิพิธภัณฑ์คงเอาไปทำความสะอาด แต่หลังจากนั้น พิพิธภัณฑ์ก็บอกว่าไม่ได้เอาไปทำความสะอาด แต่ว่ามันหายไป พอมันหายไปค่ะ คนผู้คนเนี่ยก็เริ่มสนใจ เริ่มสงสัยว่ารูปภาพนั้นเนี่ยมันมีความสำคัญยังไง ทำไมโจรเนี่ยต้องขโมยรูปภาพนั้น แสดงว่ามันต้องมีความสำคัญมากๆมันต้องเป็นอะไรที่พิเศษหรือว่าดีกว่ารูปภาพอื่น โจรถึงขโมยรูปนั้นไปค่ะ ทำให้เจ้าหน้าที่ในพิพิธภัณฑ์เนี่ยก็ต้องไปสืบค้นไปหาข้อมูลว่าไอ้รูปภาพที่มันหายไปเนี่ยมันคือรูปอะไร และเจ้าหน้าที่ก็ไปสืบค้นมาค่ะว่ารูปภาพนั้นคือรูปอะไร นั่นก็คือรูปโมนาลิซาค่ะ และก็ไม่มีใครจำรูปภาพนั้นได้เลยนะคะ ว่ารูปภาพหน้าตาเนี่ยเป็นยังไง ยิ่งคนจำไม่ได้ ก็ยิ่งได้รับความสนใจค่ะ สื่อต่างๆเนี่ยก็ประโคมข่าวเรื่องของรูปภาพโมนาลิซาก็ยิ่งดังเข้าไปอีกค่ะ หลังจากนั้นเขาก็ได้ไปสืบค้นหรือว่าได้หารูปภาพนั้นเจอจากร้านขายรูปภาพเก่าๆค่ะ เพราะว่าโจรเนี่ยได้เอาไปขายไว้ที่นั่น พิพิธภัณฑ์ก็เลยซื้อกลับมาคืนไว้ที่พิพิธภัณฑ์เหมือนเดิมค่ะ ก็เป็นเรื่องราวความโด่งดังของรูปภาพที่ทำให้ผู้คนเนี่ยสนใจและก็อยากจะไปดูรูปภาพของผู้หญิงคนนี้นั่นก็คือรูปภาพโมนาลิซานั่นเองค่ะ เห็นไหมคะว่าเรื่องราวบางเรื่องเนี่ยก็เกิดขึ้นมาจากความไม่รู้ ก็ทำให้เป็นเรื่องราวใหญ่โตจนมาถึงทุกวันนี้ที่เป็นรูปภาพประวัติศาสตร์ รูปภาพความสำคัญต่างๆขึ้นมาได้ค่ะ ต่อมาเรื่องที่สองค่ะ เรื่องที่สองเนี่ยเป็นเรื่องของสวนสัตว์แห่งหนึ่งค่ะ คือสวนสัตว์เนี่ยเขาไม่มีลูกค้าไม่มีผู้ชมเข้ามาใช้บริการสวนสัตว์ เป็นสวนสัตว์ที่เล็กๆไม่โด่งดังค่ะ แล้วก็เขาก็ต้องการที่จะหาเงินเพื่อมาเลี้ยงดูสัตว์ใช่ไหมคะ เขาก็เลยคิดแคมเปญ แล้วมันก็ถึงใกล้ถึงวันวาเลนไทน์ค่ะ เขาก็คิดว่าโอ้จะทำยังไงให้สวนสัตว์เขาเนี่ยมีรายได้ เพราะว่าสวนสัตว์ใหญ่ๆอื่นๆเนี่ย เขาก็ทำแคมเปญเกี่ยวกับคู่รักหวานชื่นใช่ไหมคะ เพราะว่ามันเป็นวันวาเลนไทน์ทุกคนก็จะนึกถึงเฉพาะคู่รัก แต่ว่าสวนสัตว์นี้ค่ะ คิดต่างค่ะ ทำต่างเลยค่ะ ก็ได้จัดแคมเปญเกี่ยวกับคนอกหักขึ้นมาค่ะ ว่าเขาคงคิดว่าเอ้ยจริงๆแล้วคนเรามันก็ไม่ได้มีความรักทุกคนหรอก มันต้องมีคนที่อกหักและก็ไม่ชอบความรัก เขาก็เลยคิดว่าอ่ะงั้นแคมเปญของสวนสัตว์เราก็คือแคมเปญเกี่ยวกับคนอกหักเนี่ยแหละค่ะ เขาก็เลยประกาศลงไปใน Facebook ค่ะว่าถ้าหากว่าใครเนี่ยต้องการที่จะเขียนชื่อแฟนเก่าของคุณลงบนแมลงสาบเพื่อเอาไปให้สัตว์ที่ชื่อว่าเมียแคสเนี่ยค่ะ ได้กินในวันวาเลนไทน์ก็สามารถรับชมผ่านถ่ายทอดสดออนไลน์ได้อีกด้วยค่ะ ซึ่งกิจกรรมนี้นะคะ เขาก็ตั้งชื่อว่าเลิกกวนใจฉันสักทีค่ะ สรุปว่าก็ได้รับการตอบรับจากผู้คนเป็นจำนวนมากนะคะ ผู้คนเนี่ยก็ลงสมัครเพื่อที่จะเขียนชื่อแฟนเก่าของตัวเอง ลงบนแมลงสาบ แล้วก็ให้เมียแคสเนี่ยกินค่ะและพอข่าวเหล่านี้นะคะ ถูกเผยแพร่ออกไปก็ทำให้สื่อมวลชน สื่อโทรทัศน์ต่างๆค่ะ หนังสือพิมพ์ทั่วโลกเนี่ยต่างก็พูดถึง ซึ่งก็เป็นการโฆษณาแบบฟรีๆให้กับสวนสัตว์แห่งนี้ไป ได้ดีเลยทีเดียวค่ะ นี่ก็คือเกิดจากการบอกต่อ ซึ่งเป็นสิ่งที่ไม่เคยเกิดขึ้นหรือว่ามีอยู่ค่ะ จนกระทั่งใครสักคนเนี่ยคิดไอเดียบางอย่างขึ้นมา แถมยังไม่รู้ด้วยนะคะ ว่าจะต้องใช้เงินเท่าไร เสียเงินจากการทำสิ่งนี้หรือเปล่า แต่ผลตอบรับก็ถือว่าดีมากๆ ทำให้สวนสัตว์เนี่ยมีรายได้แล้วก็ได้รับความสนใจจากผู้คนทั่วโลกอีกด้วยค่ะ ต่อมาเป็นเรื่องที่สามค่ะ เขาบอกว่าทำไมเสียงโต้แย้งจึงเป็นสิ่งที่เราต้องการ ต่อให้ใครโต้แย้ง หรือว่าเถียงอะไรกับเราสักอย่างนะคะ เราก็ต้องรับฟังค่ะ ตัวอย่างจากหนังสือเล่มนี้นะคะ เขาก็พูดถึงเรื่อง Apple ค่ะ บริษัท Apple iPhone ค่ะ คือ Apple เนี่ยเขาเปิดตัว iPhone ในปี สองพันเจ็ด ค่ะ ซึ่งผู้คนในอเมริกานะคะ ต้องใช้เครือข่าย เอ ที แอน เท่านั้นค่ะ เอ ที แอน ที ค่ะ ขออภัยค่ะ จึงจะใช้งาน iPhone ได้ ถ้าสมมติ พูดถึงเรื่องเครือข่ายอย่างสมมติว่าถ้าหากว่าในบ้านเราเนี่ยใช้ได้เฉพาะเครือข่ายใดเครือข่ายหนึ่งกับ iPhone มันก็คงไม่ดีใช่ไหมคะ แต่วัยรุ่นคนหนึ่งค่ะ ที่ชื่อจอร์จเนี่ย เขาก็ไม่อยากใช้เครือข่าย เอ ที แอน ที นี้ เขาอยากใช้เครือข่าย T-Mobile ซึ่งเขาก็อยากใช้เครือข่ายอื่นค่ะ เขาก็เลยได้ทำการแกะ iPhone ของเขาค่ะ แล้วก็หาหน่วยประมวลผลเปลี่ยนรหัสคำสั่ง แล้วก็ตั้งค่าโทรศัพท์ใหม่ค่ะ เพื่อให้มันทำงานบนเครือข่ายใดก็ได้ จากนั้นค่ะ เขาก็ได้โพสต์วิดีโอนี้แหละค่ะ เกี่ยวกับเรื่องนี้แหละ ลงบน YouTube แล้วก็มียอดเข้าชมถึง สอง ล้านวิวด้วยกันค่ะ ซึ่งมันก็คือ iPhone ที่ถูกแฮ็กเครื่องแรกของโลกค่ะ พอสตีฟ จ็อบส์ได้ยินข่าวนะคะ แน่นอนค่ะว่าเขาเนี่ยก็ไม่พอใจกับเรื่องนี้มากๆค่ะ เขาบอกว่าแม่จะมาแข่งชักเขย่อกับฉันไม่จบไม่สิ้น เขาบอกว่าคนหลายคนเนี่ยต้องการที่จะเจาะระบบของเขาอย่างไม่หยุดหย่อน และเราเนี่ยก็ต้องหยุดพวกนี้ให้ได้เพื่อไม่ให้เจาะระบบ iPhone ของเรา แต่สตีฟ วอเนียกค่ะ ผู้ร่วมก่อตั้ง Apple เนี่ยก็ไม่ได้คิดเห็นแบบนั้นค่ะ เขามองว่า อืม เขาเข้าใจนะว่าคนเหล่านี้คิดยังไง และอันที่จริงพวกเขาก็ไม่ได้เป็นอาชญากรหรือว่าทำอะไรไม่ดีกับ iPhone ของเรา แต่กลับเป็นบ่อเกิดความคิดสร้างสรรค์ดีๆด้วยซ้ำ ซึ่งประโยคสุดท้ายนี้ถือว่ายอดเยี่ยมมากค่ะ ภายในหนังสือเขาบอกว่าพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมนั้นมีความสัมพันธ์อย่างเหนียวแน่น และเป็นบ่อเกิดของความคิดสร้างสรรค์ค่ะ จะว่าไปก็ต้องขอบคุณคุณจอร์จนะคะ ที่ เป็น ตัวเปลี่ยน ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงการใช้ iPhone ใช่ไหมคะ เพราะหากว่าถ้าเราจะใช้ iPhone แล้วมันยึดติดกับเครือข่ายใดเครือข่ายหนึ่งเพื่อความปลอดภัยเนี่ย ไอเดียว่ามันก็ค่อนข้างที่จะ ผูกขาดไปนิดนึง ซึ่งการโต้แย้งก็ทำให้เกิดเรื่องราวดีๆ และการเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่และความคิดสร้างสรรค์ได้เหมือนกันค่ะ เรื่องสุดท้ายเรื่องที่สี่ค่ะ เรื่องนี้เล่าให้ฟังเฉยๆนะคะ ก็คือมี การรถไฟฟ้าสายหนึ่งในอเมริกาค่ะ ซึ่งพนักงานการเงินการบัญชีเนี่ยเขาดูงบการเงินและว่าบริษัท รถไฟสายเนี่ยถ้าจะไปไม่รอดแล้วเขาก็เลยจะต้องคิดแคมเปญหรือว่าทำอะไรสักอย่างเพื่อให้ บริษัทรถไฟของเขาเนี่ยค่ะสามารถอยู่รอดต่อไปได้เขาก็เลยคิดว่าการที่จะทำให้คนมาใช้บริการรถไฟเขาเยอะๆเนี่ยมันก็จะต้องเสียเงินไปจ้าง สื่อพิมพ์สำนักพิมพ์เพื่อเป่าประกาศหรือว่าเสียเงินโฆษณาเพื่อให้ผู้คนเนี่ยรู้จัก รถไฟของตัวเองมากยิ่งขึ้นรู้จักบริษัทของตัวเองมากยิ่งขึ้นแต่เขาก็คิดไม่ออกว่าจะทำยังไงเพราะว่าไม่มีเงินไปโปรโมทบริษัทของตัวเองแล้วแต่เขาก็คิดขึ้นมาได้ค่ะว่า คนเนี่ย เขาก็นึกถึงตอนเด็กๆว่าเออเขาเนี่ยชอบดูคนที่ทำลายข้าวของตีกัน การทำอะไรแบบนี้ค่ะคนเนี่ยดูเยอะเขาก็เลยคิดขึ้นมาได้ว่างั้นจัดให้รถไฟเนี่ยมันชนกันดีไหมคนน่าจะสนใจซึ่งแน่นอนว่าฝ่ายการตลาดคนนี้ค่ะเขาก็จะต้องไปเสนอให้กับผู้บริหารเห็นชอบอนุมัติโปรเจกต์นี้แต่เขาอะค่ะบอกกับผู้บริหารว่าเขาเนี่ยจะจัดงานรถไฟชนกันเพื่อทดสอบความปลอดภัยประสิทธิภาพของรถไฟสองขบวน ฝ่ายบริหารก็เลยอนุมัติค่ะเพราะว่าเหตุผลก็คือต้องการตรวจสอบ ระบบความปลอดภัยและก็ประสิทธิภาพของรถไฟก็โอเคไม่มีปัญหาอะไรสามารถจัดได้ ซึ่งการจัดงานก็ถูกประกาศออกไปค่ะติดป้ายประกาศว่าจะมีการจัดรถไฟชนกันเพื่อดูระบบความปลอดภัยของบริษัทของเรา และที่สำคัญก็คือสถานที่ในการจัดงานค่ะมันไม่สามารถเดินทางด้วยรถยนต์ได้มันจะต้องไปทางรถไฟเท่านั้นทำให้ผู้คนที่อยากจะไปดูเนี่ยจะต้องเสียเงินซื้อตั๋วรถไฟเพื่อไปดูการจัดงานรถไฟชนกันค่ะ ซึ่งเขาก็คิดว่าคงจะมีคนไปดูสักหมื่นคน สองหมื่นคนก็โอเคแล้วสรุปว่าเกินคาดค่ะมีคนซื้อตั๋วรถไฟเพื่อไปดูรถไฟชนกันเนี่ย สี่หมื่น คนก็เท่ากับว่าเขาเนี่ยหาเงินให้กับบริษัทได้แล้ว สิ่งที่ไม่คาดคิดเกิดขึ้นก็คือว่าตอนที่รถไฟชนกันค่ะมันเกิดหม้อน้ำแตกแล้วก็มีเศษ เอ่อเศษเหล็กเศษวัสดุรถไฟเนี่ยค่ะกระเด็นใส่ผู้ชมทำให้มีผู้คนเสียชีวิตและก็มีนักข่าวเสียชีวิตด้วยค่ะแน่นอนว่าฝ่ายการตลาดการเงินคนนั้นโดนผู้บริหารไล่ออกเป็นแน่นอนค่ะ แต่ผลตอบรับที่ตามมาก็คือว่า มันดังมากๆค่ะ ก็คือว่าเป็นข่าวใหญ่ภายในประเทศเลยก็ว่าได้ว่าบริษัท รถไฟสายเนี้ยจัดงานรถไฟชนกันแล้วทำให้ผู้คนเนี่ยเสียชีวิต เพราะว่าต้องการตรวจสอบประสิทธิภาพความปลอดภัยของรถไฟ ก็เท่ากับว่าเป็นการโปรโมทบริษัทฟรีๆเลยค่ะ ทำให้คนเนี่ยยิ่งสนใจว่ารถไฟสายนั้นของบริษัทอะไรและที่ไหน ทำให้ บริษัทได้รับความนิยมค่ะ เกิดเรื่องไม่ดีแต่ดันทำให้บริษัทเนี่ยได้รับความสนใจและผู้ใช้งานมากขึ้น บริษัทก็มีรายได้มากขึ้น สรุปว่าผู้บริหารก็เรียกคนนั้นค่ะ กลับเข้ามาทำงานเหมือนเดิม เรื่องราวก็ประมาณว่าเออการโปรโมทเนี่ยมันไม่จำเป็นต้องส่งผลดีหรือว่าสร้างเรื่องดีๆ สร้างเรื่องแย่ๆก็สามารถดังได้เหมือนกัน แต่ก็ไม่ได้แนะนำให้ทำเรื่องแย่ๆตลอดเวลานะคะ และนี่ก็เป็นเนื้อหาบางส่วนที่อยู่ภายในหนังสือเล่มนี้ค่ะ พลังแห่งความไม่รู้ The Power of Ignorance ซึ่งมีหลายเรื่องที่อ่านไปก็ขำไปตลกไปค่ะ แต่เขาเนี่ยก็สอดแทรกเนื้อหาสาระให้เราเนี่ยได้หยุดคิดว่าเออ มันก็มีการทำแบบนี้ได้เหมือนกันเนาะ แล้วก็มีการทำให้เรารู้สึกว่าเรามีมุมมองทางความคิดที่เปลี่ยนไปกับเรื่องราวต่างๆ สถานการณ์ต่างๆ ที่เกิดขึ้นภายในหนังสือเล่มนี้ค่ะ ถ้าถามไอเดียว่าหนังสือเล่มนี้เหมาะกับใครนะคะ ก็เหมาะกับคนที่ต้องการหาไอเดียใหม่ๆ อยากมีความคิดสร้างสรรค์ เพราะว่าคุณเนี่ยจะได้นำเรื่องราวต่างๆภายในหนังสือเล่มนี้ค่ะ ไปคิดไปประยุกต์ปรับใช้ให้เข้ากับธุรกิจหรือว่าสิ่งที่คุณกำลังทำอยู่ณตอนนี้ค่ะ ขอขอบคุณที่รับฟังและติดตามช่องขายไอเดีย podcast นะคะ แล้วพบกันใหม่ อี พี หน้าค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ